สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะมีพานบายสีนะคะ ใหญ่ๆเลยนะสอง สองพานนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ
สวัสดีนะคะ
ก่อนที่
นะคะ
เลขจะออกนะโค้งสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะคะ
รวยนะคะ
โอ
ค่ะนะคะท่านผู้ชม้
บายสีใหญ่ๆนะคะ
ขออนุญาตนะคะเนาะโอ้คือเหตุงามแต่พี่น้อง
มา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 ถวายปู่ค่ะปู่
อืมนำมา
โอ้สวยมาก
ปู่บอกว่า
ถวาย
เลย
มาที่นี่ให้หน่อย
ปู่นะคะ
สวยมากเลยนะคะ
แล้วก็ไปเมื่อไหร่ก็ไปแต่ตรงนู้น
แต่นางรำมา
เดี๋ยวนางรำมา
อ๋อปู่ปู่อยากได้เหรอคะ
โอ้เดี๋ยวก็จะมีนางรำมา
ปู่อยากได้ใช่ไหม
ใช่ทีนี้ปู่ มีค่ะเดี๋ยวมีนางรำมาลำถวายด้วยค่ะ
โอ
จะมีนาง้รำมารำด้วยนะคะ
จะมีนางรำมารำถวายด้วย
ทำเองค่ะ
โอ้พานบายสีก็ทำเอง
อันเล็กนี้
ไปทวงถึงที่
ที่บ้านมีไหม
กับมือ
เลย
ปู่ไปทวงเหรอคะ
ฮะ
ปู่ไปทวงเหรอคะ
ให้ไปตั้งขาหน่อย
ไปทวงบอกว่าให้แต่ตรงโน้นตรงนี้ไม่ได้
บอนั้นมันใหญ่อย่าได้เล็กนี้
เพราะว่าได้โชคบ่อย
เอาเอาฝานี่ตั้งครับ
อ๋อจะอันนี้ใช่ไหมคะ ต้องอันใหญ่
ตั้งอะไร
มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
ไปตั้งพานเลยไอ้ตั้ง
มาจากโคราชค่ะทีมงานแม่ใบชา
ไปไปสี
อืม บายสีแม่สีจะ ต้องไอ้หนึ่งอะพี่ บายสีแม่จันยานะคะ
เดี๋ยวเขาไปหาอยู่
ค่ะปันแม่จัญญาที่สมเกีย
เอายกไปจัดโน่นเลยก็ได้ค่ะผลไม้เนาะ
ค่ะ
ตั้งตรงโน้นเลยเออจัดตรงโน้นเลยครับ
อันนี้รอบที่สาม
มารอบที่สามนะคะท่าน
อื ม
รอบแรกสามตัวตรง
ผู้ชม
รอบแรกสามตัวตรง
ค่ะรอบสองสองตัว
รอบแรกสามโอ้โห
ส่วนใหญ่จะได้เป็นพวกฮานอยพวกอันนี้เยอะค่ะ
ๆ ค่ะ รอบแรกได้สามตัวตรงๆเลยใช่ไหมคะโอ
ค่ะสามตัวตรงๆเลยค่ะแม่ใบศรีจันยามา
้ อะรอบที่สองเหรอคะ
รอบที่สองได้สองตัวค่ะสองตัวโต๊ดด้วยค่ะ
อ๋อรอบ รอบที่สองได้สองตัวแล้วก็โต๊ดอืม รอบที่สามเหรอคะ
รอบที่สามนี่แหละค่ะสามตัวตรงงวดนี้แหละค่ะ
เนี่ยแหละค่ะโอ้งวดนี้โอ้โห
ค่ะ
ชอบเลขไหนคะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่เน้นไปที่เลขตัวไหนคะสามตัวตรง
อ๋อตอนนี้เน้นของเลขอทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ ของอาจารย์นอตตี้เลย
ค่ะ อาจารย์น็อตล้วนๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ เน้นไปที่เลขของอาจารย์น็อตเลยนะคะ
ชอบตัวไหนเหรอชอบแปดสี่
แปดสี่
โอ้ยตรงใจกับ
อืม คุณแม่ชอบแปดสี่นะคะ
ชอบแปดสี่
หลายใบแล้วเหรอแม่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ลอตเตอรี่ อืม
ซื้อซื้อไม่เยอะค่ะ
คุณแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะแปดสี่ไว้หลายใบเลย
แต่ก็ซื้อลอตเตอรี่ได้
ปู่ไปเข้าฝันว่ายังไงคะคุณแม่
ให้เอาใบสีมาตรงนี้
ให้เอาใบสีมาตรงนี้ โอ้คือปู่ไปตามใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้
ไปตามที่แม่
ไปตามแม่อืม
บอกแม่ให้เอาใบสีตรงนี้
อ๋อบอกให้คุณแม่นำใบสีมา
ก็ผลไม้เก้าอย่างใช่ไหม
ค่ะผลไม้
ก็ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็เห็นว่าจะมีนางรำนางรำกี่นางคะ
หนึ่ง
หนึ่งนางเนาะ
แล้วก็แม่สายยาน
แถม
มีแถมด้วยนะคะ
แถม
มี
มานี่ครับ
ค่ะที่มาด้วย
มีได้แล้วค่ะ
ค่ะ
โอ
ออมสิน้ก็ได้ไปแล้ว
คุณแม่ได้เก้าสอง
ค่ะได้มาแล้วค่ะอาจารย์บอลบอกศูนย์หนึ่ง
โอ้
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเนาะ
ไปไปไปไหว้ที่ไปไหว้ปู่อนันตะที่อาจารย์บอลมาแล้วค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยมาอาจารย์น็อตด้วย ทั้งรัฐบาลทั้งสองอาจารย์เลยนะคะงวดที่ผ่านมานะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าอาจารย์น็อตนะคะ ให้ไปเก้าอาจารย์บอลให้เจ็ดเนาะงวดที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ชนกันเจ็ดเก้า
ชนกันเลย
มันมีองุ่นอยู่ ในถุง
ผลไม้เก้าอย่างนะคะท่านผู้ชมแล้วก็บายสีนะคะสองคู่ใหญ่ๆหนึ่งคู่ใหญ่ๆที่สวย จัดเองทำเอง
คุณแม่ก็ถูกนะคะ สองงวดติดนะคะ งวดที่สามก็จะวันนี้แหละนะคะ ถึงจะได้รู้กันนะคะ ว่าจะเข้าสามงวดติดหรือเปล่านะคะ คุณแม่ก็งวดแรกนะถูกสามตัวตรงๆนะคะ
ขอสิบสองล้านค่ะ
งวดที่สองก็ถูกสองตัวแล้วก็โต๊ดนะคะ วันนี้ก็ปู่นะคะไปเข้าฝันคุณแม่ให้นำบายสีนะคะ
แปดสี่กับ
มานะคะ ที่หน้าปู่องค์ดำนะคะ เนาะ แล้วก็จะมีนางรำมาให้ด้วยนะคะ
มีแต่คนรวย
มารำถวายปู่องค์ดำนะคะ
เดี๋ยวเราไปรอแม่ตรงนั้น เออร้านเฟอร์นิเจอร์สดผ่อนโคราชค่ะ
คนที่ได้บ่อยที่สุดเหรอคะ
ใช่ค่ะ มาเมื่อไรรถตู้ต้องออกทุกครั้งงวดที่แล้วเจ็ดเก้าเต็มเต็มทะเบียนรถ
อืม
หกแปดเจ็ดเก้าค่ะ
มาทีไรออกทุกทีเหรอคะ
หกแปดเจ็ดเก้า
ค่ะ
แกถูกมากี่งวดแล้วคุณแม่
อุ้ยแกถูกทุกวัน
อืม
เกือบทุกงวด
เกือบทุกไม่ใช่เกือบหวยไทยก็
อืม
ทุกวัน
ทุกงวดหวย
โอ้รู้รู้กับเขาอีกนะนี่
อันนี้ลูกชายเขาค่ะ
อ๋อ
โอ้ รู้
ลูกชาย
บ้านยังไงนะพ่อถูก
ลูกชาย
แกหน่อย ทุกวัน
พ่อถูกทุกงวด
ทุกวันเลยบอกลงทุกวันเลยใช่ไหม
โอ้เท่าแก่น้อย
ฟังจาก
ฮานอยก็ทุกวัน
เท่าแก่น้อย
ฟังจากปากเท่าแก่น้อยก่อนว่าไงนะลูก
อืม
ถูกทุกงวดเหรอครับโอ้พ่อฝันดีไหม วันนี้พ่อชอบตัวไหน
แล้วเพิ่นถูกทุกวันนี้เพิ่นได้เลขมาจากไหนคะ
เจ๊กุ้งสวัสดีค่ะ
เลขอส่วนใหญ่นะเมื่อวานก็ลาวสามตัวแตก
ใช่ สองตัวสามตัวเลยเลขทูบด้วย
เจ๊กุ้งเอาอะไรมาแจกนะวันนี้ เอามีโรงทานด้วย
มีโรงทาน
อืม
มี
อ๋อ
ลงทานผัก
โรงทานผักข้าง
อุ้ยเขา
อยู่ข้างนอก
นอก
ให้ผักเหรอ
เอาไปเอาก่อน
ตอนนี้นะคะพี่กุ้งนะคะ คนดวงเฮงนะคะ กับครอบครัวนะคะ นี่เครือญาติมาแล้ว
สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซีหน่อย สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไงบ้างคะ มาโค้งสุดท้ายมารอลุ้นเลยใช่ไหมคะนี่
ค่ะ
อืม รอลุ้นเลขตัวไหนกันคะนี่
หลักแปดสิคะ
หลักแปด พี่กุ้งเน้นตัวไหนคะ
ค่ะ แปดศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์นี่ พี่กุ้งก็เน้นแปดศูนย์
ไม่อยากบอกว่าเน้นทุกตัว เดี๋ยวใส่โบให้เรียบร้อย
หลักแปดนี่เน้นทุกตัว
เจ๊กุ้งมาแล้ว
วันนี้เห็นว่ามีลงทานด้วยใช่ไหมคะพี่กุ้ง
ใช่อยู่ข้างนอกค่ะ
วันนี้เป็นคันรถเลยเหมือนเดิมไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
โอ
แต่ไม่ได้มารถคันเดิมนะคะ
้ โอ้
วันนี้เอาของวันนี้เอาของพี่ชายมา
โบเจ๊กุ้งใหญ่ขึ้นเรื่อย
อ๋อ ทะเบียนอะไรคะ
เก้าแปดศูนย์สี่จ้า
เก้าแปดศูนย์สี่นะคะ
เก้าแปดนะคะ
ๆไอ้
ได้ข่าวว่ามาคันไหนออกคันนั้น
ใช่ค่ะจับไว้ให้มั่นนะ
โอ้
เก้าแปด
จำไว้ให้มั่น เก้าแปดศูนย์สี่ เก้าแปดศูนย์
โจ้ยไอ้ใจแม่นว่าเหรอโจ้
แกงโบแดง โอ้ นี่วันนี้ก็นำผัก พืชผักนะคะมา ถวายปู่ด้วยนะฮะนี่
กี่โมง
พี่เอาใส่หัวไว้ก็ได้
นี่
ทำไมสวยจังเลย
ไป
นี่ไงแก๊ปนี่เขาเอามาให้
ครับช่วงนี้นะครับ อ่าเจ๊
อะไรเดีย อืมเพราะที่ผ่านมาก็ได้อยู่แต่ว่างวดนี้จะต้องเอาบุญเอาร่าง
นี่ก็พี่แอนะคะ อ
แมนแปดต้อืงมาแมน
มแต่ต้องมา
แมนค่ะ เพราะว่าบอกปู่แล้วเด้แมนจะได้เอามาหูรีรถแห่มา
แปดต้องมา
โอ
อืม้
งวดนี้
งวดนี้จัดใหญ่เลย
ค่ะ
จัดใหญ่จัดเต็มกว่าชุดเดิมอีก
แมน อืมแมน
โอ้ได้ยินข่าวว่าวิ่งเยอะนะ
วิ่งเยอะ
วิ่งเยอะ
เยอะจริงๆ
งวดที่แล้วไม่เยอะเท่าไหร่
อืม งวดที่แล้วไม่เยอะ
พี่ถอยไปตรงโน้นหน่อยพี่จะหายใจไม่ออก
อืม ควรควรอืม ควรควร
ชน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 
ค่ะ
งวดนี้นี่แหละบนปู่แล้ว
วิ่งวิ่ง
ถวายบายสี
บนไว้แล้ว
ตัวไหนเยอะ
บน
ก่อนลูก
ที่สุด
ไว้แล้ว
เมื่อวานบนอะไรเอ่ย
พี่
เออนี่ไงก็มาบอกอีกรอบได้ละ
และไหนน้อง
บอกว่า
น้องบิวล่ะ
บนแล้ว
บน
น้องบิว
ถ้าแปดบอกแม่นแปดมาบนล่างจัดเลย
แล้วบนแล้วโอเคโอเค จัดรถ
อืม
เอ่อกองยาว
แม่นแห่กองยาวเลยอืม
ให้แทนอาจารย์เลย
จัดกองยาวนะคะให้แทนอาจารย์เลยเนาะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ เปลี่ยนจานเลย จัดให้ปู่เลยถวายปู่เลย
วันนี้ตัวไหนชอบพิเศษนะพี่
รูดเลยอ่ะ
โอ
รูดเล้ย
อืมแปดศูนย์ถึงแปดเก้าเลย จัดหนักพร้อม
จัดมา
จัดหนักอือหือ
จัดหนักพร้อม วิ่งก็หนักพร้อม
โอ้
ร้านนี่คือวิ่งอ่ะ
พร้อมวิ่งตำหนัก
แต่แล้ววันนี้ขนาดว่าเอามาไม่หมดนะเนี่
วิ่งร้านนี่
พี่
ย
ฮะ
ขนาดทุกตัวนี่คือสำคัญหมดใช่ไหมพี่
เอามาโอ้ยเอามาแล้วเอามาแล้ว
เอามาแล้วแต่เอามาไม่หมดกระเป๋ามันเล็กอ่ะ
เอามาไม่หมดพี่น้อง
โอ้ทำไมไม่ใส่กระสอบมาเลยพี่
โอ้
มันอยากอายเขา เอาไว้ เอาไว้อยู่บ้านด้วย
ใส่กระสอบมาเลย
เออ เอาไว้อยู่บ้านด้วยครึ่งนึง
ไม่อยู่บ้านครึ่งนึงอยู่
เออเอาไว้
เออ
บ้านครึ่ง
ค่ะ
ไหนไหนเอามากำสักหน่อยพี่
เออเดี๋ยวนะ
ก็อยากดูนะขนาดเอามานิดเดียวนะนี่
แปดเก้าศูนย์สี่
อ่าขนาดว่าเอามานิดเดียวเนี่ย
อย่าว่าโชว์เลย
ไหนไหนไหน
ขอแค่ขอดูนะนี่
ลอตเตอรี่หรือเงิน
โอ
บางส่วนเล็ก
อืม
โอ้ยนึกว่าเอาเงินแสนมาเงินล้านมาอวด
้
เออ
โอ้ยสั่นเลย
ลอตเตอรี่พี่แอ้
เงินล้านเราจะได้วันนี้ไง
สั่นเลย
ได้วันนี้เหรอ
โอ้โ
ค่ะ
โอ
หห้ลักแปด
ยพี่น้อง
ไม่รู้อะไรว่าแต่
คือเลขทุกตัวของอาจารย์
มีแต่หลักแปด
จัดหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
อือ
งอน
แปดแปด
สี่แปดแปด
มีแต่หลักแปดแล้วเลย
หกสิบล้าน
หกสิบล้านอะจะได้ถวายปู่สิบล้านเลยลูก
โอ้โห
อย่ามองข้ามแปดแปดนะคะ
อืม อืม เยอะมีแต่หลักแปดเลย
หกสิบล้านนะคะพี่น้อง
อืม
แย่สุดลอตเตอรี่นี่ถามจริงพี่
อืม
หมดไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่
มีแค่ห้าหมื่นเองเหรอ
จะเอาคืนวันนี้เท่าไหร่
ห้าหมื่น
อืม
โห
ครึ่งแสน
ใช่
เฉพาะลอตเตอรี่
นี่ไงเดี๋ยวก็ไปใช้นี่แล้วนะ
ค่ะ
เขาไม่เรียกหมดสิเขาเรียกว่าลงทุนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคืนนะ
อืม เดี๋ยวจะเอาคืนวันนี้แหละอันนี้เอามาไม่หมดกระเป๋ามันเล็ก
จะเอาคืน
อันนี้เป็นทุนเดี๋ยวเอากำไร
เอาคืนกี่ล้านพี่
อืม
ตอนเย็น
จะเอาคืนกี่ล้านวันนี้
สามแปดศูนย์
นี่ไง
วันนี้จะเอาคืนสามสิบล้าน
สี่แปดศูนย์
เยอะไม่แต่หลักแปด แปดเยอะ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 
อ่ะ ตอนนี้นะคะเศรษฐีก็มารวมตัวกันที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้แล้วนะคะ
อืม
เลขที่ติดแปด
รวมกันเลย
ค่ะ
เนี่ยพี่เขา
อันนี้คือบาง
รวมกันเลย
ไปเหมากว้านมาหมดแล้ว
ส่วนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ๊กุ้งนะคะ แล้วก็พี่แอเนาะ
แปดศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์
<coughs> แล้วก็หลาย ๆท่านนะคะ
แปดโอ้โห
โอ
โอ้แปด
้
ขนาดยังบอกว่า
เน้นแปดศูนย์
เออ
ขนมาไม่หมด
โหแปดศูนย์นี่ได้
ขนมาไม่หมดเลยถ้า
โอ้โ
ได้กี่
ถ้าจะขนมาจริงๆต้องใส่กระสอบมานะพี่เนาะ
ห
อืมมันเยอะจริง
ต้องใส่รถสิบล้อมาเลยนะนี่
แปดศูนย์เยอะมากเลย
ก็เอาไว้อืมเอาไว้ในห้อง
โอเคค่ะทุกท่านเนาะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โค้งสุดท้ายนะวินาที
อยาก ชอบเอานะพี่เนาะ
ครับ
สุดท้ายจริง ๆ แล้วนะคะ ก็ใกล้เวลาแล้วเนาะตอนนี้นะคะก็ เศรษฐีนะคะมารวมกันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะเนาะวันนี้หนึ่งกุมภา
มีเลขจุด
<coughs> สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวโบไปให้จานก่อน
นะคะให้